สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะฮะ เมื่อคืนกับโพดพ่อครับ คนไหมป้าดพี่น้อง ไปแสดงอยู่ทางสุรินทร์นะฮะเมื่อคืนนี่โอ้คนก็เต็มเลยครับ เป็นหมื่นพุนละแปะหมื่นพุนละคนก็ได้เนาะเบิ่งเอาพี่น้อง พุ่นนะ กากสาก โอ้ย ดูเดือด ก็สิมาเว้าเรื่องหนึ่งพี่น้อง ทางนอร์เวย์เนาะ เอฟ ซี ทางนอร์เวย์ เพิ่นอธิษฐาน พี่น้อง เพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง อยากได้หลานสาวว่าซั่นอยากได้ลูกสาว ก็เลยท่องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง เออให้ลูกเกิดมาให้ได้เป็นผู้หญิงเด้อว่าซั่นอืม บาดนี้เพิ่นเลยไปตรวจพี่น้อง ได้ลูกผู้หญิงอีหลี ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเพิ่นเลยโอนมาไล่มาให้อีหล่า ห้าพันเนาะ เอานี่ครับเบิ่ง ทางพ่อบี้ สิบอกให้ฟังเนาะ ครับ
แม่ที่นอร์เวย์
นอร์เวย์
เดี๋ยวเราเรา story ให้ฟังก่อน เขาอยากได้หลานเป็นผู้หญิง เขาเลยบนอุ๋งอิงอุ๋งอิงโอมเพียง แล้วเขาก็ได้หลานเป็นผู้หญิงจริง ๆ แล้วเขาก็ตั้งชื่อเป็น อุ๋งอิง
โอ้ย
เขาก็เลยอ่า
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เขาก็เลยโอนมาลัยมาให้ลูก ห้าพัน
โอ
แม่เพิ่นซื้อหน่อยบ่จ้ะ
้
หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวถ่ายคลิปส่งแกก่อน อ่าแม่พนิดานะ
ขอบพระคุณแม่พนิดาด้วยจ้า
นอร์เวย์ครับ
อีหลาขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆ
แล้วก็อีลาอุ๋งอิงน้อยด้วย
แล้วก็ขอให้อีหลาน้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
นั่นแหละครับเป็นจังไดพี่น้อง
ลูกครึ่งนอร์เวย์ไทย
ป๊าดมาไล่อีหล่ามื้อนี้ลังเข้ามาพี่น้อง
อ้วนขึ้นไปหน่อยวะ
ย้อน ย้อนเก้าแปดนั่นล่ะลังเข้ามาจักว่าจักสายแม่น้อยนี่ให้ว่าจด สามสี่ หน้ากระดาษ เฮ็ดมาไล่นำก็บ่ทันนะฮะมื้อนี้โพดแล้วจักผู้ใดเอามาให้แหน่ อันนี้ก็ทางพ่อยุทธบัญชีพ่อยุทธก็โอนเข้ามาทางบัญชีพ่อยุทธนะ หมื่นกว่าบาทพุ่นน่ะ หมื่นห้า ปาดเบิ่งเอาพี่น้อง เอามาเบิ่งพ่อยุทธ เพิ่นเอารางวัลมาให้ลูก
หนึ่งร้อยบาทมานะ
อุ้ยสุดยอดพี่น้อง
ว่าพ่อเด็กคาน้ำแล้วล่ะ ห้าพันห้าร้อยบาท พันบ่ล่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยบาท
มื้ออื่นนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้แม่หน่อยบ่ทัน มื้อนะคะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
แล้วแต่แม่หน่อยสิเฮ็ดมื้อใด
ซีเด้อจ้าที่มาจากช่องทางของพยุทธเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณมาไล่น้ำใจที่มอบให้น้องขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ
เพิ่นเอามาไล่เพิ่น
ป๊าดปวดแล้วพี่น้องเนาะ นี่ล่ะคนมีบุญบารมีสูงพี่น้องวาสนาสูงอีหลานะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้ล่ะครับ ในประเทศในโลกนี่ มีผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องเงินเข้าทุกวัน บัดนี้แห้งมันบอกหวยถือบัดแห้งลังเข้ามาครับพี่น้อง เสียวไปไว้ใส่ละเงินยายหน่อย <laughs> ป๊าด ซุ่มอิจฉาคือเด็ดกัดเขียวพวดพวดอยู่เนาะ <laughs> ซุ่มจอบทะโบให้ มา โพดแล้วพี่น้องเอ้ย เกิดมาก็เคยเห็นเนาะ เงินเข้าทุกวันแม่พี่น้อง ว่านก็เฮ็ดมาไล่น้ำบ่ทันเมื่อยไหลอืม มื้อนี้ก็ต่ออีกนะฮะมื้อไล่มาไล่มื้อนี้บักหลายเลยพี่น้องพุ่นน่ะมื้ออื่นก็สิเฮ็ดอีกเนาะ สุดยอดละอีหล่าน้อยเฮานี่ โอ้ยนี่ล่ะ ร้องเพลงออกกับ มีมนต์เสน่ห์ เสียงเสน่ห์มีมนต์เสน่ห์มีพรนิยม มหานิยมชมชอบนะฮะ ขึ้นเวทีกับอารามงามตา ลงมาหันก็ได้เงินได้คำลงจากรถก็ได้เงินรถดีละ บ่ว่าแต่ลงจากรถพี่น้องตื่นขึ้นยังบ่ทันได้ตื่นอยู่บ้านคนเอาเงินไปให้แล้ว ลุกขึ้นมาก็มารับเงินรถโพดแล้ว มีผู้เดียวล่ะพี่น้อง เนาะ อุ้ยเอาเบิ่งพี่ธนดลเนี่ยเอาหยังมาให้อีกนะ พี่ธนดลดีหยังมาเอาเบิ่งพี่น้อง
ให้หลาเลย
ว้าว
อันนี้ อันนี้จักมือ
สวัสดีค่ะพี่ชี
เออดีเกียรติเขาไปหาด้วย
ที่นนท์จัดเลยเดินนั่น โอ้รวยรวยรวยว้า เอ๊ะพอ มื้อนี้มาไหลหลายค่ะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แม่หน่อยบ่ได้มาแล้วก็รวมกัน
พุ่นนะพี่น้องเป็นจังไดจักผู้ใดโอนเข้ามาแน่เนาะ โพดแล้วน้ำพอการใช้เราโอนเข้ามาแล้วรวบรวมพี่น้อง เรารวบรวมรวบรวมว่าเอาไว้ทางให้มือปิดวงว่าซั่น เป็นล้านพุ่นละผมว่าอืมเดี๋ยวนี้ก็ได้หลายแสนแล้ว นะครับ โพดโพบกโม่บักแต่งเนาะ อุ๋งหญิงเอ้ยมีสองอุ๋งหญิงแล้วเด้อพี่น้องบาดเนี่ย อุ๋งหญิงนอร์เวย์กับอุ๋งหญิงเพชรบ้านแพงบาดเนี่ย เออ เพิ่นก็สิมากหลายเนาะ เอฟ ซี ใส่ชื่อลูกว่าอุ๋งหญิงว่าซั่นโอ้โพดแล้วเนาะพี่น้องอืมเอาเอา นะครับ มาเบิ่งอีหล่าออกหน้าเวทีเมื่อคืนนี่พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยอารามงามตา พุ่นน่ะ แฟนคลับแฟน เอฟ ซี ก็เต็มพี่น้องคือเก่าไปแสดงหม่องใดนะฮะ หุ่มมาหน้าเวทีถ่ายรูปเอาเงินให้ เอามาไล่ให้โอ้ยปวดแล้วพี่น้อง ผู้อื่นออกมาก็บ่เป็นจังซี่เด้ เออผู้อื่นออกมาบ่เป็นจักคนมีอุ๋งอิ๋งนี่ออกมานี่โหมาเลยพี่น้องหน้าเวที แต่นายบ่เคยเห็นบ่เนาะ บ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะ นักร้องดังๆเด้งๆก็บ่มีจังซี่ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง รับทิปบัดนี้ อืมพุ่น โอ้ยคนก็อากยาก รับทิปรับมาไล่เนาะพี่น้อง บัดนี้มาซองมาไล่ ก่อนเพิ่นสิกลับได้บัดนี้เอา เบิ่งมาไล่เพิ่นบัดนี้พุ่นน่ะมีแต่พวงใหญ่ๆ มื้อนี้ก็เฮ็ดทันส่ำนี้ล่ะเอาไว้ถ้าเฮ็ดมื้อหลังอีกว่าซั่นยายหน่อยเฮ็ดนำบ่ทัน เมื่อยแอ้แล้ว ป๊าดพี่น้องเนาะ พุ่น นะครับ กลับออกมากับ คือเก่าครับ ซุปเปอร์สตาร์นาเซเว่นคือเก่ากับพ่อนนท์กับทีมงานรถตู้ผู้หมอนอิงแองกิ้ง ยายหน่อยเต็ม อยู่หน้าเซเว่นคือเก่ากินมาม่า <laughs> กินมาม่าข้างเซเว่นคือเก่าพี่น้อง <laughs> นะ อย่ากินหลายเด้อมันสิท้องไข่คือแมงสะดิ้งเด้ เห็นบ่พ่อโจว่าท้องไข่ขึ้นแล้ว คือกิเลสคือแมงสะดิ้งนี่ท้องไข่อ่องลองอยู่นั่น บ่ได้อ้วนเด้พ่อเพิ่นว่าซั่นเพิ่นแล่นหนี <laughs> เพิ่นอยากอายพ่อ <laughs> เอาครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางไปไสก็ปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งลำๆรวยๆสุขผู้สุขคนอำลาพาจากพี่น้องก่อนสวัสดีครับ